ครับก็สวัสดี ตอนแลง 5 โมงแลงวันที่ 10 มีนา 62 นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เข้ามาเอาน้ำให้ปาล์ม อากาศมันร้อนมันอ้าว กะไดน้ำให้ปาล์มครับมื้อนี้ ปาล์มอายุสิเข้าปีที่ 5 พันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียม ในช่วงวันที่ 10 มีนาก็รู้สึกว่า หลายต้นก็กำลังสิสุก ก็ยังบ่ขาดคอครับ ถึงแม้ชั้นเทิงสิพัก ชั้นใต้ก็สุก พอชั้นใต้สุกหมด ตัดแล้วหมดแล้วก็ชั้นเทิงก็ออกตัวแม่ต่อไปครับ นี่ออกไป อันนี้ก็พักเป็นตัวผู้ แต่ว่าบางทะลายก็ออกตัวแม่ครับ ต้นก็กำลังออกดอกตัวเมียเนาะ บางต้นก็พักคือกันครับ นี่พันธุ์ซีลาดมิลเลนเนียม ให้เบิ่งว่า ถึงแม้สิฮอดมีนาแล้วก็ยังมีปาล์มให้ตัดคือเก่าครับ ครับ คันน้ำดีแน่มันก็สิได้ผลผลิตอยู่ตลอดปีเนาะ ตัดขายซุงวดนะครับ นี่ อันนี้พันธุ์ปาล์มสิเข้าปีที่ 8 ครับ พันธุ์ยังกะบิ กำลังสิสุกคือกันครับ ก็ออกมาเรื่อยคือกันครับ ต้นก็ใหญ่ ทะลายก็เริ่มใหญ่นำ ก็ถือว่ายังมีตัดเรื่อยๆครับ ตัวแม่ก็แทงออกเรื่อย ตัวใต้สุก ตัวเทิงก็แทงตัวแม่ออกมาเรื่อยๆ ดอกตัวแม่ อันนี้ยังกะบิ ก็เอาน้ำให้ครับ มีนาอากาศร้อน ปล่อยน้ำบาดาลจากแท็งก์ครับ มันก็สิได้ผลผลิตออกมาเรื่อยๆ บ่ขาด บ่ขาด ได้ตัดอยู่ตลอด ตลอดปีครับ แต่ราคาไปขายก็ 2 บาท 20 ตังค์ครับ งวดก่อน งวดนี้จักสิได้เท่าใด ราคาบ่ดีปานใดเนาะ โอเค เอาส่ำนี้แล้วเนาะครับเนาะ